โยสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Night Channel ครับผมเอาล่ะวันนี้เราจะพากันไปดูของที่มาในอัปเดตครั้งนี้นะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง ส่วนอัปเดตสัตว์ต่างๆนะผมก็ไม่ได้ทำนะ ช่องอื่นๆก็น่าจะทำกันไปเยอะแล้ว แต่เราจะพามาดูว่าอุปกรณ์ที่มากับอัปเดตครั้งนี้มีอะไรบ้าง และมันมีความสามารถอะไรนะครับผมเอาล่ะทุกคนมาเริ่มกันที่อันแรกกันเลยสำหรับอันแรกก็คือเข็มทิศนี่นะครับผม เข็มทิศนี่ก็คือเมื่อเราใช้งานนะ มันจะมีลูกศรโผล่มาอยู่ตรงหัวของผู้เล่นนะครับผม แล้วมันก็จะชี้ไปยังทิศทางของผลที่มีค่ามากที่สุดในสวนของเรานะ แล้วลูกศรก็จะค่อยๆหายไปนะ มันมีเวลาไม่กี่วินาที อันนี้เข็มทิศนี่เดี๋ยวเราลองใช้กันเลยเดี๋ยวพอเรากดใช้ปั๊บโอ้โหมันจะชี้อ๋อมันไม่ได้ชี้ในสวนเราทุกคนมันชี้ไปสวนเพื่อนด้วยแปลว่าผลที่ใหญ่ที่สุดหรือผลที่ราคาสูงที่สุดอยู่ที่สวนเพื่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าผลไหนครับอ๋อ ผลนี้นี่เองใช่ไหมกดใช้อีกทีหนึ่งนี้อ๋อนี่ผลนี้ Great Pumpkin แปลว่าเข็มทิศนี้มันจะชี้ไปผลที่มีค่ามากที่สุดใน map นะ ซึ่งนั่นก็คือผลของเพื่อนใน map นี้เอาล่ะชิ้นที่สองก็คือนกหวีดนะอันนี้นกหวีดม้าลายความสามารถก็คือเมื่อเราใช้นกหวีดนะสัตว์เลี้ยงของผู้เล่นเนี่ยในสวนทั้งหมดมันจะวิ่งรอบๆฟาร์มเป็นเวลาสั้นๆเดี๋ยวเราลองไปใช้ดูอันนี้ตอนนี้ผมมีมดอยู่นะมดดำกดใช้ปุ๊บอ๋อ มันไม่มารวมตัวกันนะแต่มันจะวิ่งบนเป็นกลุ่มนะเออก็ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์อะไรเออมีความสามารถแค่นี้แหละทุกคนนกหวีดเอาชิ้นต่อไปนะทุกคนก็คือสปริงเกอร์ใหม่นั่นเองซึ่งความสามารถก็คือมันจะให้สถานะรัชให้กับพืชในรัศมีนั่นเองนะแปลว่าสปริงเกอร์นี้มันให้สถานะนั่นเองแต่ตอนนี้มีเปิ๊บอันหนึ่งเดี๋ยวลองไปวางกันอ้าวพวกที่เป่าลูกหวีดเมื่อกี้หยุดนิ่งนะทุกคน bug หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวลองใช้ตัวลากมาดูเดี๋ยว ดูซิว่ามันจะอยู่กับที่ไหมโอ้โหทุกคน เอ่อสงสัยตอนนี้มันยัง bug อยู่นะไม่รู้ว่าตัวอื่นมันจะเป็นด้วยไหมเนี่ยพอเราใช้นกหวีดแล้วเนี่ยมันจะวิ่งพอมันวิ่งเสร็จใช่ไหมมันก็จะหยุดอยู่กับที่ไม่ขยับเลยแล้วเราก็จะใช้สายจูงลากมันมาอยู่ในจุดจุดเดียวได้แต่ตัวนี้มันเป็นพืชแบบไม่ใช่สิตัวนี้มันเป็นสัตว์แบบไม่มี skill นะเดี๋ยวลองสัตว์ที่มี skill เดี๋ยวมันจะทำงานไหมเอาล่ะทุกคนตอนนี้ในสวนของเราก็เอาสัตว์ที่มี cooldown มาใส่นะเดี๋ยวลองดูว่ามันจะ bug หยุดอยู่กับที่หรือเปล่าเป่าลูกหวีดดูอ่าวิ่งไปวิ่งไป หยุดไหมโอเคไม่น่าจะหยุดนะสรุปมันก็คือคล้ายๆ bug เสือนะทุกคนคิดว่านะเดี๋ยวลองกับอีกสัตว์อีกตัวหนึ่งดิแมวน้ำมี cooldown ไหม โอเคแมวน้ำไม่มี cooldown นะเดี๋ยวลองใช้ดูมาแล้วแมวน้ำมาทางนี้แล้วโอเคหยุดไหมโอเคหยุดนะทุกคนแปลว่ามันใช้ได้กับพวกที่ไม่มี skill cooldown สำหรับใครที่อยากทำ bug นะทำ bug เห็ดทำบั๊กสัตว์ที่ไม่มี cooldown ก็หามาใช้ได้นกหวีดมาลายนกหวีดมาลายทำบั๊กล็อกขาได้นะทุกคนโอเคประมาณนี้อีกรอบหนึ่งเอาล่ะเรามาต่อกันกับตัวนี้ดีกว่าสปริงเกอร์เมื่อกี้ไปมัวแต่เห็นบั๊กเลยไม่ได้ใช้อ่าสมมุติว่าเรามาใช้ใส่มาใช้ใส่ Poison Apple นะกดวางไปปั๊บกี่นาทีไม่เห็นรัศมีมัน หมดเวลาก่อนแล้วมั้งอ๋อดูไม่ได้ทุกคนแต่ก็ไม่นานนะตัวนี้ติดสถานะแรปอยู่แล้วมันก็ไม่มีอะไรโดดเด่นนะอันนี้ก็ติดก็ไม่เห็นมีอะไรโดดเด่นเลยหรือแสงสีเขียวๆวะไม่น่าใช่นะอ๋อนี่ไงทุกคนมันมีวิ้งวิ้งอยู่ใช่หรือเปล่าเพราะว่า Poison Apple มันก็มีควันพิษออกมาตลอดเวลาอยู่แล้วนะก็เลยไม่รู้เลยโอเคประมาณนี้สำหรับสปริงเกอร์ตัวใหม่ความสามารถมันก็อยู่ประมาณนี้เอาล่ะสำหรับชิ้นต่อมาก็คือตัวนี้มันก็คือตู้คอนเทนเนอร์มินินะความสามารถของมันก็คือเมื่อผู้เล่นใช้มันจะให้อาหารสัตว์เลี้ยงมันเหมือนเอ่ออะไรนะฤดูใบไม้ร่วงเมื่อนี้ของฤดูใบไม้ร่วงเมื่อกี้อะตะกร้าปิกนิกอ่ะถ้าเรากดใช้ปุ๊บ มันจะเพิ่มค่าความหิวของสัตว์นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้สัตว์อิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ ความสามารถมันก็มีประมาณนี้สำหรับชิ้นต่อมาก็คือเครื่องรางหัวช้างนะตัวนี้ก็คือเมื่อเราเรียกใช้มันจะเรียกสภาพอากาศธีมซาฟารีมาแบบสุ่มนะทุกคนอ่าอันนี้แต่ไม่รู้นะว่าอ่ามันจะเรียกมาให้ทุกคนหรือเปล่าหรือเรียกมาให้เฉพาะสวนเรานะเดี๋ยวลองกดใช้ดูมีแค่สี่อันเองกดปุ๊บ มาแล้วมาแล้วพอกดใช้มันก็จะเรียกธีมซาฟารีมา ประมาณนี้เอาล่ะทุกคนสำหรับของชิ้นสุดท้ายแล้วก็คือเพชรชาร์ดนั่นเองนะ เพชรชาร์ดจัมโบ้เพชรชาร์ดจัมโบ้นี้นะมันเขียนอธิบายไว้ว่ามันจะให้กลายพันธุ์ตัวใหญ่กับเรานะแต่ไม่รู้ว่ามันจะใหญ่แค่ไหนนะถ้ามันใหญ่เท่า Mega Giant Beast หรือ Nightmare มันก็จะมันเหมือนกันมั้งแต่ตอนนี้มันยังไม่ปลดล็อกนะเพราะว่าทุกคนบนโลกนี้ยังทำ quest ส่งยังไม่ถึงตอนนี้ใกล้ละมันสามสิบเจ็ดใช่ไหมหลักหลักเท่าไหร่เนี่ยพันล้าน นี้ร้อยล้านอันนี้พันล้านหมื่นล้านตอนนี้สามหมื่นเจ็ดพันล้านแต่มันจะปลดล็อกที่ ห้าพันห้าร้อย ล้านหรือเปล่าเออใช่ ห้าพันห้าร้อย ล้านไม่ใช่สิ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านมันจะปลดล็อกที่ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านนะทุกคนช่วยช่วยกันส่งนะเราจะได้ซื้อกันมาไว้ใช้สำหรับของที่มาในอัปเดตนี้ก็มีประมาณนี้นะทุกคนผมไม่ได้มารีวิวสัตว์นะเพราะว่าทุกคนก็จะเห็นกันหมดแล้วแหละนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผมอยากให้ยอดถึงห้าร้อย Subscribe ไวๆนะครับผมมีอะไรติชมก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับอยากให้เล่น map อะไรก็พิมพ์เมนต์กันมาได้เลยสำหรับ map Grow a Garden คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ